โอเค เป็นทางด้านของ ปาโลเตลลี่ครับ เลี้ยงหลุดเดียวไปเลี้ยงไปเสียท่าให้ยาย่าตัวเล่ครับ เบนเทเก้อิบราฮิโมวิชช้อนให้กับ ยายเบนเทเก้ครับเบนเทเก้เบนเทเก้แรงหักไปหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ ผู้มาเยือนนำแล้วครับจากที่สินยนเบนเทเก้ โอ้โห เปิดเกมมาใส่ก่อนเลยครับทางด้าน MrYaiSniPeR ดูกันทีนึงครับกองหลังแมนยูไม่ใช่แมนซิตี้นะครับ มึงมางักอะไรก็ไม่รู้ รู้แล้วปิด Wi-Fi แป๊บนึง โอเค แมนทูเมลส่งให้กับเบลครับ ยายาตัวเล่ส่งตัดเข้าในสลาตันกัดเข้าในเบนเทเก้ได้วันเบนเทเก้เรียบร้อยครับโอ้โหเบนเทเก้สองลูกครับลุ้นเฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกครับ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นครับเบนเทเก้นี่ครับตัดเข้าในสลาตันส่งให้แล้วก็นี่ครับเบนเทเก้ เริ่มเคลียร์ครึ่งหลังครับสลาตันเล่น skill แล้วครับสลาตันโอ้ยส่งให้เวลูนี่ skill เยอะจริงๆครับอย่าเบอร์แล้วงัดข้ามครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าสลาตันสลาตันโอ้ย super save โจฮาร์ทครับ ดูกันอีกทีหนึ่งครับเนี่ย จากการหยอดไกลครับนี่ครับโอ้โหแล้วพับบอลสวยมากครับแล้วอืม น่าจะเล่นแปรเล่นทางเนี่ยโจโจฮาร์ทครับอ่านเกมออก เป็นทางด้านของอาแจกครับ ได้ลูกเตะมุมเอสเซียงเปิดไปโดนแมนซิตี้สกัดครับและอาดัมจอห์นสันไปแล้ว เอ้าลูกบอลเข้าทางเบเทเก้ครับนี่ครับสลาตันสลาตันโอ้โหเสาสองโดนบังก่อนครับ เหลี่ยมยิงเลยไม่ค่อยจะมีครับเนี่ยครับ โอ้โหนั่นเข้าไปแล้ว โจฮาร์นี่หมดสิทธิ์ก่อนนะครับ แต่มีตัวเซนเตอร์แบ็กครับบังเอาไว้ทำให้เหลี่ยมยิงเวลูนี่ไปแล้วเวลูนี่ชี้แล้วครับแต่ไหลเข้าในเบเนเก้รอลูกที่สามครับอายักแล้วนี่ครับนี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โห สลาตันอิบราฮิโมวิชครับทำประตูที่สามให้กับอาแจกครับ ต้องขอบอกว่าเป็น killer pass ที่สุดยอดครับนี่ครับ เบเนเก้ตอกส้นให้กับเอเซียงเอเซียง killer pass ใส่ให้กับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับเลยครับ โอ้แล้วสไลด์ได้ครับยาย่าตัวเล่อืมล้มหัวขมำแม่ ขอบอกว่าแมนซิตี้บุกไม่ได้แล้วไม่มีโอกาสยิงแล้วเอาแล้วครับหลุดแล้วนี่ครับไปแล้ว ไมคอน ไมคอนเติมเกมไมคอนเตรียมยิงไมคอนเอาไงไมคอนยิงเลยโอ้ย กองหลังหายหมดครับแมนซิตี้เละครับเจ้าบ้าน สี่ประตูต่อศูนย์ครับศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ โอ้กินขาดแล้ว MrYaiSniPeR จังหวะการทำประตูนี้ครับโอ้โหกองหลังหายครับบุกเพลินไปหน่อย โอ้ ถึงมินอาจะแพ้เกมนี้แต่โอกาสเข้ารอบก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับอีกสองทีมตามไม่ทันแล้วฮะ ยี่ยิงไกลเลยโอ้โหไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับตรงด้านขวามีเจมิลเนอร์ เลยซิมวาซิมวาตรงนี้คาริเบนเซม่าเบนเซม่าโดนแย่งครับโอ้โห วันนี้มีโอกาสยิงใกล้เคียงก็ไอ้ลูกยิงไกลเนี่ยครับ เลยเป็นร่างเวลูนี่ครับแล้วโกเข้ามาเอาไงเบนเทเก้ยิงไกลเรียบร้อยครับเฮตทริกแบบง่ายๆในชีวิตของ MrYaiSniPeR และเบนเทเก้ครับ โอ้โหโกออกมา ออกมาว่าวนะครับจูงใจออกมานะ โอ้โหจบเลยครับมินา คาบ้านครับต้องบอกตรงๆคาบ้านครับนี่ครับโจฮาร์ทวิ่งออกมาแล้วเบนเทเก้โอ้โหทำเฮตทริกได้โคตรง่ายครับที่สุดในชีวิตนะฮะ ของมินไอ้ยายสไนเปอร์ครับแล้วส่งแรงไปครับแล้วโจฮาร์ทออกมาครับทำให้ใหญ่สไนเปอร์ลุ้นประตูที่หกครับ ประตูที่หกประตูที่หก <laughs> โอ้ เป็นลูกที่ง่ายที่สุดของสลาตันอีกแล้วครับและเป็นลูกที่ สนุกสุดเหวี่ยง <laughs> หกประตูแล้วครับนาทีสุดท้ายแล้วโอ้โหยิงแบบเหนือชั้นครับ ยิงโคตรไกลที่สุดนะฮะ น่าจะไกลที่สุดของ FIFA Online สาม Ultimate Showdown The LoneWolf แล้วครับนี่ครับ โอ้โห อย่างกับเกมวัดดวงอะดู